กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมทุกคนนะจะมาเล่นเกมที่ไม่ใช่ว่า Minecraft Murder กันอีกเช่นเคยผมนะทุกคนนะอยู่ผมเฟิร์สครับ
ครับ
มันอยู่เปล่าวะ
อ้าว
ไม่มีสัญญาตอบรับ
ไม่เปิดเหรอพี่ไม่เปิดเหรอ
โอ้เปิดเสร็จ
เอาเปิดแล้ว
ก็เปิดแล้วเนี่ยคนได้น้ำตัวแล้วเนี่ยไอสัตว์ อยู่ผมเฟิร์สครับ
อยู่กับผม อ๋อ อ๋อ
โอเคไปทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
Murder ว่าป่า murder แบบพักดับเพชรอะไรเงี้ยป่าจริงเหรอ
Merchant เว้ย
เปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดเลยครับ
พี่
ใช่ที่เป็น merchant
ผมมีดาบโชว์ไหม
อะไร อย่า
บอกห้ามบอกฆาตกรนะห้ามบอกฆาตกรนะ
โอเคครับบอกฆาตกรเฮ้
โอ้ยอ่ะเฮ้ย
ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไร
มีอะไรโชว์ไหม
โอเค
เฮ้ย
โอเค
อ้าวไอ้เหี้ยมาแล้วอ้าวอ้าววิ่งไปไอ้เหี้ยมาแล้วอ้าวอ้าววิ่งไป
ตาย ร้อย ร้อย
พี่
ต้องตายกันหมดตี้เลยเหรอ เราไปเราเปิดมาเราตายกันง่ายได้ยังวะมา
โอ้ยเกิดไปแล้ว
อุ้ยด่านเรือซะด้วย
อุ้ย
ด่านเรือเคิร์กชิป
ฮะ
เคิร์กชิปไง ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่
อะ ครักชิปเนี่ยนะ
เคิร์กชิปเมื่อรู้อ่านถูกหรือเปล่านะ
เอ้ยผมเป็นในนี้ว่ะผมเป็น มิชลิน
จากการสำรวจการวิเคราะห์การดำเนินงานของทุกคนฮะตอนนี้
อ่าฮะ
การวิจัยของผมนะการที่เราอยู่นิ่งๆนะฮะในการเล่นสัก
โอ้โห
ประมาณ 3-4 ตาเราจะได้เป็น murder
อ่าฮะ
ถ้าเรา
เอ้
ใช่เหรอ
วิ่งเล่นธรรมดาแบบวิ่งไปวิ่งมาในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วไม่ได้เป็น
ย
murder แน่นอนนะ
คุณฉลาดฮะวิทยาศาสตร์ชัด
แหม กูตานี่ฟิล์มเป็นว่ะมันพูดแปลกๆกูไอ้ฟิล์มมันเป็นเว้ย
จากการวิจัย หลายวันแล้ว มี murder มากกว่าการที่คุณจะเป็นการที่คุณวิ่งไปวิ่งมาเก็บทองแล้วไปยิงฆาตกร
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
กูตานี่ฟิล์มเป็นเว้ยมันถึงมั่นใจขนาดนั้น
เอาระเบิดนิวเคลียร์ไปเลย ตายทั้งโลก
เนี่ยกูไอ้ฟิล์มเป็นเว้ย
ไอ้ โอ
ใช่ไหมใช่ไหม้มึงได้ยินด้วยเมื่อกี้ใส่คลิกเมาส์เมื่อกี้
ย เฮ้ยเจอศพตรงนี้ว่ะ
ใส่คลิกเมาส์เมื่อกี้ใส่คลิกเมาส์เมื่อกี้
เจอศพตรงนี้ใครฆ่าไม่รู้
เดี๋ยวนะกูว่าฆาตกรแอบตรงนี้ว่ะ
คุณเป็นหรือเปล่าครับคุณ
กูว่าใช่เฟิร์สเฟิร์สหนีไปเฟิร์สเฟิร์สหนีไปเฟิร์สเฟิร์สหนีไป
เนี่ย โคตรไทยเลย
ผิด
เฟิร์สหนีไปเฟิร์สหนีไป
รับผิดรู้แล้วใครเป็นรู้แล้ว
เฟิร์สหนีไป
รู้แล้วใครเป็นรู้แล้วใครเป็นรู้แล้ว
ใครเอ้ยพี่ผมรู้ว่าพี่ไม่ได้เป็นเว้ย
เฟิร์สหนีไป
นี่คือพี่รักผม
เห็นไหมนะฆาตกรเดียวอุ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่คนที่เขาคิดว่ะเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยแล้ว พี่ฟรีเป็นคนดีวะพี่เป็น เปิด
ไอ้เหี้ย อุ้ยเจอเร็วเจอเร็วเอาฆาตกรโดนฟ้าผ่าตาย
ตก
ไหมเป็นคน
อ้าวไอ้
บอกแล้ว
ดีเจ้า
เหี้ยนี่เป็น
การที่เรา
ผมไหม
เอ้านึกว่าเอ้าฟิล์มไม่ได้เป็นเหรอ
นิ่งๆอ่ะ นิ่งๆเรา การที่เรานิ่งๆเรา
พี่ไม่ได้เป็น
เอ้าฟิล์มไม่ได้เป็นเหรอ
อาจจะเจอฆาตกรมากกว่าไม่ได้เป็น
แต่จริง
โอ้เสียดายเลย murder พี่ 9% ว่ะเดี๋ยวกูจะไล่ฆ่ามึงให้ดู
อุ้ยไอ้หยอ พี่เรียนธรรมะธรรมโมผมเป็นเนี่ย
ใช่หรอ
อะไร โอ้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เป็น
ผมหมายถึงผมไปฟรี
เฮ้ยฆาตกร AFK เหรอหรือว่าอะไร
ติด
ไม่ฆ่ากันเลยอะ หรือว่าฆาตกร AFK เหรอ ไม่งั้นก็ไอฟิล์ม แต่ไม่น่าใช่
นี่พี่ฟิล์ม
โอ้โหแรก
ทุกคนดูผมโดนบ้วยทุกคนดู เขาทำนิสัยแบบเนี้ยทำให้ผมโดนบ้วยทุกคนดูดิ
เออ มึงว่าน่าสงสัยใช่มึงกูที่ใส่ดีมึงไม่ต้องชม
ไอ้ เจ๊ โอ้ยเจ๊
อะไร
เจ๊ฆ่าผมไม่ใช่
ฮะ
คนนี้
เจ๊ผม
<laughs> เฟิร์สตาย
น้ำเงินฆ่าผมมาพี่
ใช่คนนั้นแน่
ใครอะ
นั่นแน่
ๆฆ่าคนในแก๊งเราก่อนหนึ่งคน
ได้ยิน
แผนเดียวกัน
ใช่คนนั้นแน่รองเท้าสีน้ำเงินนั่นแน่
แน่นอน ใช่เลย เขาไม่ใช่
อะไร
ใส่ชุดหิน
คน ไม่ใช่คนเขาไม่ใช่ยางแต่เขาเป็นหิน
ผมสีผม สีดำคนนั้นแน่คนนั้นแน่
อะไรอะ
เย้
อะไรอะแปลกไปบ้วง
กันแหละ
มึงแรงมากเลยเฟิร์ส
กันแหละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้ว
เงิน
เออกูก็บอกไม่ได้เป็น
ขวางเพื่อนไอ้เพื่อนขวางอ่ะโอ้ย เพื่อนขวางนะเอายิงไปเล็กตีตายด้วยกู
อ้าวแต่ละ
เร็วชนะ มึงก็บอกกูไม่ได้เป็น
ขวางอ่ะ ดูศพดูดิ
พี่เรา ไปดู replay ผมดิ
เออเออเออ
พี่ก็รู้ว่าผมจะโดนใครฆ่า
เออ
ต้อง replay ให้ได้นะด่านเนี้ย
ไปเมื่อกี้เพื่อน
กูที่ใส่ดีมึงไม่ต้องชม
ไอ้
เออเออ
ทำเสีย
เห็นไหมเมื่อกี้เพื่อนขวางเต็มๆเลยอ่ะ
ลงคลิปด้วยนะลง
innocent ป่ะ
ผมบอกเลยแบบผมอะไม่เคยปิดฆาตกรแบบไม่เคยฆ่าพี่เฟิร์ผมเป็นคนดีธรรมะธรรมโม
พี่คือ murder พี่คือ murder เดี๋ยวพี่จะฆ่าเฟิร์สเดี๋ยวพี่จะฆ่าเฟิร์ส
นายเฟิร์สดูเฟิร์สดูให้หน่อยเนี่ยนายเฟิร์สดูให้หน่อย
ไอ้ยิน
พี่เป็นฆาตกรพี่จะฆ่าเฟิร์สเว้ย
เฮ้ย
บอกว่า
ไอคนแย่งทองกูโอ้ยแม่ง
ป้า
เพราะ
มึงตายเหรอ
ฆาตกร
พี่ปีเป็นหยอกหยอก
เฟิร์ส
เอ้า
พักพี่ฟิล์มเอาดาบทองมาควักหน้าผมอะ
มึงไม่ตายแล้วมึงบ่นทำเหี้ยอะไร
โอ้พี่ฟิล์ม
ใช่นะ
กูนึกว่ามึงตาย
ใช่ไหมเฟิร์ส ใช่ไหมลองยิงคนนั้นดูดิลองยิงคนนั้นดูโอเคเราลองไปยิงคนนั้นดู
เกินพี่ยิงเถอะพี่ยิงมันอยู่นั่นสิ
<laughs> เอาเดี๋ยวมึงยิงกูดิยิงกูดิ
เขาไม่ได้อยู่กับเราอ่ะเขาไม่ได้อยู่กับเราเลย
ปะจ๋าเอ้พี่เบิร์ดเป็นหรือเปล่า
เอ้า อะไรของพวกมึงอีก
ไม่
ใช่แล้วเขาไม่ได้อยู่กับเราหรอกเขาดูดิ
เป็นหรือเปล่า
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันล่ะ
ไม่บอกทำไมบอกก็โดนฆ่าสิ
เห็นไหม
อะไร
อันนั้นเนี่ยเขาหายคนนี้
เห็นไหม เขาคนเดียวที่ไม่
ได้เขา
ก็พวกมึงอยู่ไหน
อยู่อะ
หายเขาหาย
หาย
พวกมึงอยู่ไหนกันล่ะ
คนนี้เขาต้องเป็นเว้ย
คนเดียว
เขาต้องเป็นเว้ยเนี่ยตะแหละตะแหล
อะไร
แน่นอนเลย
อะไร
เป็นแน่ๆเชื่อผมเป็นแน่ๆโอ้
อะไรไม่ได้เป็น
ยิงเฟิร์ส
เป็นแน่
กูบอกไม่ได้เป็นอะไรมึงเนี่ยฮะ อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะ
ยิง
ๆหายไปแล้วเขาหายไปแล้วคนนี้อ่ะ
กูบอกไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เฮ้ยเนี่ยเขาไปฆ่าคนเว้ยพี่
อะไรอีกอะ
ผมเฮ้ยเชื่อผมปี
ไปเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้เป็นอะไรอะ
แต่แหละ
คือตอนเนี้ย6 คนอยู่ตรงนี้เลย6 คนอยู่ตรงนี้
แล้วเขาก็ไปทางนั้นนะว่าใช่แล้ว
อะไร
ว่าใช่แล้ว
เฟิร์สจริงแล้วเฟิร์สจริง
บูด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 พี่เอ้ยบูดบูดพี่เอ้ย
อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย ยังหลบไม่ทันเลยคือ
เห็นไหม บอกแล้ว บอกแล้วว่าใช่
เหลือเนี่ย
ยัดตูดยัดตูดนี่ แหมหายเชิมขนาดนั้นแหม
ไม่กูหาว่ามึงไม่เจอจริงๆเมื่อกี้ กูเจออยู่ช่วงต้นเกมปุ๊บเอ้าไอ้ที่แม่งหายไปไหนกันวะ
โอ้ มาเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่เคยฆ่าใครไม่เคยฆ่าใครมาก่อนเลย
บอก คนอยู่ตรงกลางแล้วไอ้อะไร
ไม่
Enderman ไอ้ Enderman น่าจะไปซ่อนแน่นอน
เออเขามาสักพักนะเอาขึ้นไปข้างบนนะแบบมีเสียงแป๊ะเลยนะ
จากการที่ซ่อนจากการ เจอใช่ไหม <laughs> เนี่ย
เอาขึ้นไปข้างบนนี่มีเสียงแป๊ะเลยนะ
อะไรอีกอะ
คนเนี้ย
อะไรอีกอะ
ละ
คนนี้เนี่ยผมมีเสียงแป๊ะเลยนะ
เนี่ยเอาฆาตกรตอนนี้ฆาตกรกำลัง
โอเคกูรู้ละ กูรู้ละ ฟิล์มมึงกลับความคิดได้เดี๋ยวนี้เฟิร์สฟิล์ม
<laughs> โอเคโอเค
กูมึงคิดใหม่
โอเคเลย
กูมึงคิดใหม่ไม่เคยเป็น
ใครเป็นวะพี่ใครเป็น
เออไม่รู้อะ
ซาวมา
เออ
เอามาคนซาวมา
ไอเนี่ย มันจะตอแหลหน่อยๆเฮียน่ะ ฟิล์มฆาตกรอยู่ฝั่งนู้นฟิล์ม
เห็นไหม
ฆาตกรอยู่ฝั่งนู้นฟิล์ม มันฆ่าฝั่งนู้นแล้วฟิล์ม
คนดีไหม
มันมาแล้วฟิล์ม
เฮ้ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นไงบ้างพี่อยู่รอดปลอดภัยดีไหมพี่
เรียบร้อยเบิร์ด จมกับกองหญ้าแล้ว
ไปเด็
จมกับยอดหญ้าแล้วเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
แตก
ฆาตกรมันเผยออกมาแล้ว
เลยยิงมันเลยฆาตกร
กูไม่รู้มันอยู่ไหน ตรงนู้นเหรอ มันไปไหนโอ้ยเชี่ยอยู่หลังกูเหี้ย
ฆาตกรคนนี้เขาชั่วมาก
มันจะตามกูเหรอ
สวัสดี
มันจะตามกูเหรอเฟิร์สวายมันจะตาม
ผมบอกแล้วผมเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่เคยฆ่าใครเลยแต่
โอ้ยขอให้มึงโดนรถไฟจนตาย
ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมแล้วก็โตโรเสด็จโทพี่
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้ใหญ่หลบไม่ทันเลยนะ
เรียบร้ อย เรียบร้อย
มา
เรียบร้อย มารอบนี้พี่เป็นคนดีพี่บอกเลย
บอกเลยผมเป็นคนดี 3,000%
พี่บอกเลยพี่เป็น 5-6,000% อะมาดิ
เฮ้ย
อ้าวเจอแล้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 วโอ้ยเหี้ยมันตามกู
เราต้อง replay นะทุกคนแล้ว replay ไป ใคร
มันถือดาบวิ่งว่อนเลยนะมึงไม่เห็นจริงดิ
โอ้ โอ้โห ก็ไม่ใช่ท่านผู้เจริญแล้วคนนั้นอ่ะ ก็ใช่แล้วแหละเออนั่นแหละตายนะ
เย่แล้วสิ
ตายอีกหนึ่งโอเคตาย
ได้ธนูเฉย ไอ้เฟิร์สได้ธนูคนไหนเฟิร์ส
เจอท่านผู้เจริญแล้วนะครับเจ้าวันนี้
กูไม่บอกมึงต้องมาดูเองมันวิ่งว่อนเลยมันฆ่าว่อนเลยกูไอ้เหี้ย
โอ้โห
เจอแล้ว
ชิบหาย
จริงเหรอ
แม่ ไอ
เย่แล้วกู้
ยากูตกไอ้เนี่ยอู้บูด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 
เย่แล้วเฟิร์ส เฟิร์สไอ้เฟิร์สวิ่งดีเฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สได้ธนูเอ้า
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
เจอแล้วเจอแล้วได้ธนู
เฟิร์สมันตามอยู่เฟิร์สมันตามอยู่เฟิร์สเฟิร์สมันตามอยู่เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส
เอ้ยตายแล้วไม่ตายแล้วกูรอดแล้ว
นี่เหมือนอยู่ตรงเนี้ยนี่ข้างบนข้างบน
วะเพื่อนขวาง
เก็บธนูก่อนเรียบร้อยกูก็ตาย
ตัดโตไป
พระเอกมา
อ้าวไม่ทันละ
อ่ะ เราจะเป็นพระเอกเลยอุตส่าห์ได้ธนูพอดีโอ้
อุ้ยอู้ตื่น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  ผมเจออุ้ยผมเจอแฮกเกอร์
เฮ้ยมันมีคน AFK หนึ่งคนว่ะ ใช่เหรอ
สีน้ำเงินแฮกเกอร์สีเขียวโอ้โห
ใครวะ
มันเป็นแก๊งเลยว่ะมันแก๊งเลยว่ะเป็นแฮกเกอร์สีน้ำเงินสีเขียวอ่ะไปลองกด Tab ดูดิเออลองกด
ใช่เหรอ
Tab ดูเดี๋ยวก็รู้
คนไหนอะเออว่ะ
ลองกด Tab สักพักไปฟรีเอาดาบมาป้าเรียบร้อยตาย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
มีอุตส่าห์สุ่มได้ธนูดีเล็กทีบอะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
เนาะ
มันปาดาบใส่กูแต่กูไม่หนีมัน
เออจอด
ก่อนคนนี้เขาถือขวานเพชรนะครับ
ปั๊บไม่โดนแล้ว
อุ้ย นี่ฆาตกรไม่ฆ่ากูคนแรกเลยมึง
ยิงเลยเพ่ยิงมันยิงมันเป๊ะป้าบอูตกเรียบร้อยเรียบร้อย
มาเฟิร์สต้องโชว์แล้วไหนฟิล์มอยู่ไหนวะฟิล์มตายแล้วเหรอยังไม่ตาย
ปิ๊บปิ๊บโอ้โห
โอ้ โห
ไม่สู้เลย
ไอ้เหี้ยเฉียวหัวเราเป็นผู้สื่อข่าวให้ฆาตกรเอ้ยยังยิงไม่โดนฮะ
อุ้ย
ชิบหายดำตายเรียบร้อย
อ้าวไอ้ดำไอ้เพื่อนย่า
เรียบร้อย เรียบร้อยแฮกเกอร์น้ำเงินตาย
ไอ้ดำ
ยิง
ตายไอ้
โอ้โหเรียบร้อยตายเรียบร้อยโอ้โหตายรัว
มัน ไอ้
ไอ้
อ้าวโอ้
ๆเฮ้ยลงเก็บธนูแล้วขึ้นมา
โห ตื้อตื้อ
อุ้ย
ไม่ได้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 
มาดิน้องมาดิน้อง
เออ
ฆ่าสี่ sub
มาดิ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 
เอาอย่าเพิ่ง
อ้าวโอ้โหเหมือนเนียน
ตึงตื้อตื้อ
อุ้ยยี่เกือบโดน
ไม่ดูอ่ะ
เมื่อไหร่มันจะโดนกันเนี่ยไอ้สัส
ฆาตกรอีก ดูฆาตกรภายในอีก1
เฮ้ย
นาทีนะ
อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมา
มาบอกว่าวะ
อย่าเพิ่งลงมันดัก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  เฮ้ยคิดแล้วกูบอกทำไมวะ
เลยเฟิร์สลงไป
จะลงแม่งดิ
เร็วๆมึงลงมาเร็วๆ ไอ้เหี้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา กลับมามันกลับมามันกลับมา
โอ้ย
เอ้กู
ยิงแล้วธนูลูกธนูไม่ออก
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สเฟิร์สไอ้เฟิร์ส
ธนูไม่ออกเฟิร์สกลับมา
ปิดร้อย
ปาดาพี่ตายเรียบร้อย
เฟิร์ส
เฮ้ยเหลือหนึ่งคนแล้วเหลือหนึ่งคนแล้วมันไปไหนมันแอบเลยป่ะแอบแน่เลยว่ะ นี่มันไม่ได้แอบแน่มันวิ่งหนีอะไรมันหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เมื่อกี้ยิงลูกธนูไม่ออกอ่ะ
ตีได้
ฆาตกรหาย
คืออะไรอ่ะลูกธนู
เอา
อ๋อนี่ไง
ไม่ออกอ่ะ
ฆาตกรอยู่ตรงเอ้ยมันไล่แล้วมั้ง เพื่อนอ้าว
เรียบร้อย
ธนูไม่ออกอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปปิดคลิป <laughs> ใจเย็นดิ โอเคผมนัทก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนผมนัทกุณะใครชอบนี่ผมนัทกุณะอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ผมด้วยผมนัทกุณะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปผมนัทกุณะและอย่าลืมไปกด subscribe ช่อง
มันก็จะปลอดไลท์ครับ
เยเกผู้ติดตามกี่ sub แล้วกี่ sub แล้วกี่ sub ละ
2,554,329 1 ล้านบาทครับ
<laughs> อุ้ยทำไมมันเยอะกว่ากูวะ อย่าลืมไป
ติดไลค์ติดไลค์ติดไลค์ชอนเฟิร์ส
กดรูปธงให้เฟิร์สด้วย ดีไลค์ใช้ช่องไอ้เฟิร์สด้วย
เกิน
อ้าวโอ้โหไม่งออกไปเลยว่ะเหี้ยมันโคตรไว
หามึง
บ๊ายบายโอ้โห